หนังสือเสียง เดอะเมจิก โดย รอนดา เบิร์น วันที่ ยี่สิบสอง ต่อหน้าต่อตาคุณ เจ็ดปีก่อน ตอนที่ฉันค้นพบ The Secret และพลังมหัศจรรย์แห่งการสำนึกรู้คุณ ฉันได้ทำรายการความปรารถนาทั้งหมดทั้งสิ้นของตนเอง เป็นรายการยาวเหยียด ในเวลานั้นดูไม่มีทางเป็นไปได้เลย ที่ความปรารถนาของฉันจะเป็นจริงไปได้ ถึงอย่างไร ฉันก็ยังนำสิบสุดยอดความปรารถนาของตนเอง เขียนเขียนใส่กระดาษนำติดตัวไปด้วยทุกวัน มีโอกาสเมื่อไรก็จะหยิบรายการขึ้นมาอ่านจนจบ ให้การสำนึกรู้คุณความปรารถนาแต่ละอย่างมากเท่าที่จะทำได้ ราวกับได้รับมาแล้ว ความปรารถนาข้อที่หนึ่งซึ่งฉันต้องการมากกว่าอย่างอื่น ฉันเก็บไว้ในใจถาวร และจะกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ให้ความปรารถนานี้วันหนึ่งหลายต่อหลายครั้ง และรู้สึกราวกับเป็นจริงแล้ว จากนั้นความปรารถนาทุกประการในรายการ ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาฉันอย่างน่ามหัศจรรย์ทีละรายการ เมื่อได้รับความปรารถนาใดมาแล้ว ฉันจะขีดค่าออกจากรายการ และพอมีความปรารถนาใหม่ก็จะเพิ่มเข้าไปในรายการ ความปรารถนาอย่างหนึ่งที่มาจากรายการดั้งเดิมอันยาวเหยียดคือ การเดินทางไปเกาะโบราโบราใกล้ๆกับตาฮิตี หลังจากได้ใช้เวลาอันงดงามหนึ่งสัปดาห์เต็มที่โบราโบรา ตรงตามความต้องการที่เขียนไว้แล้ว ความงดงามอีกประการก็บังเกิดขึ้น ฉันกำลังบินไปยังแผ่นดินใหญ่ที่ตาฮิตีระหว่างทางกลับบ้าน เมื่อเครื่องบินจอดแวะรับผู้โดยสารเที่ยวบินว่างมาก แต่แล้วชาวตาฮิตีพื้นเมืองก็ขึ้นมาเต็มลำ แล้วทันใดนั้น ทั้งเสียงหัวเราะ ใบหน้าเปื้อนยิ้ม และความสุขก็ล้อมรอบตัวฉันจนสัมผัสได้ ขณะที่เพลิดเพลินกับเที่ยวบินสั้นๆ ที่มีผู้คนอันงดงามเหล่านี้ ฉันเข้าใจกระจ่างชัดขึ้นมาทันที ถึงเหตุผลว่าทำไมคนเหล่านี้จึงมีความสุขนัก พวกเขาสำนึกรู้คุณไง พวกเขาสำนึกรู้คุณที่มีชีวิตอยู่ สำนึกรู้คุณที่ได้ขึ้นเครื่องบิน สำนึกรู้คุณที่ได้อยู่ด้วยกัน สำนึกรู้คุณที่ที่เขากำลังจะไปกัน พวกเขาสำนึกรู้คุณทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ฉันอยู่บนเครื่องบินลำนั้น และท่องเที่ยวไปรอบโลกรอบโลกกับพวกเขายังได้เลย รู้สึกดีเหลือเกินที่ได้อยู่กับพวกเขา แล้วจากนั้นฉันก็นึกขึ้นได้ว่า เพิ่งได้รับความปรารถนาข้อสุดท้าย โบราโบราคือความปรารถนาสุดท้ายในรายการยาวเหยียดดั้งเดิมของฉัน และเหตุผลที่ฉันได้มาอยู่บนเครื่องบินนี้อยู่ต่อหน้าต่อตาฉันนี่เอง การสำนึกรู้คุณไง ฉันแบ่งปันเรื่องนี้ให้เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งสำหรับคุณ เพราะไม่สำคัญเลยว่าความปรารถนาของคุณจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน คุณรับความปรารถนานั้นได้ผ่านทางการสำนึกรู้คุณ ยิ่งกว่านั้น การสำนึกรู้คุณยังจะนำความรื่นรมและความสุขให้ชีวิตแบบที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อน และนั่นคือสิ่งที่เลอค่าโดยแท้จริง นับจากช่วงเวลาที่ฉันเริ่มใช้การสำนึกรู้คุณและกฎแห่งการดึงดูด จนถึงช่วงเวลาที่ฉันได้รับความปรารถนาข้อสุดท้ายในรายการดั้งเดิม รวมแล้วสี่ปี เพื่อให้นึก เพื่อให้คุณนึกภาพออกว่าฉันได้รับความปรารถนาทั้งหมดมามากมายขนาดไหน ระหว่างช่วงเวลาสี่ปีนั้น ตอนที่ฉันสร้างรายการความปรารถนาขึ้นมา บริษัทของฉันมีหนี้สินอยู่สองล้านดอลลาร์ มีเวลาแค่สองเดือนก่อนที่จะถูกบังคับให้ปิดบริษัท สูญเสียบ้านและทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมี เงินที่ฉันเป็นหนี้บัตรเครดิต ส่วนตัวนับเป็นสินทรัพย์ก้อนเล็กๆ แต่ในรายการความปรารถนานั้น มีเรื่องการเป็นเจ้าของบ้านหลังใหญ่ มองลงไปเห็นมหาสมุทร การได้ท่องเที่ยวไปยังสถานที่อันห่างไกลในโลก การได้ใช้หนี้สินจนหมดสิ้น การขยายบริษัท การฟื้นฟูความสัมพันธ์ให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การปรับปรุงคุณภาพชีวิตของครอบครัว การมีสุขภาพดีเต็มร้อยอีกครั้ง และการมีพละกำลังและความตื่นเต้นสำหรับชีวิตได้ไม่มีจำกัด ยังตามด้วยรายการวัตถุสิ่งของตามปกติ และความปรารถนาข้อที่หนึ่งของฉันซึ่งดูเหมือนคนรอบๆข้างส่วนใหญ่ มองว่าเป็นไปไม่ได้เอาเสียเลย ก็คือการนำความรื่นรมยินดีไปสู่ผู้คนนับล้านผ่านทางผลงานของตนเอง ความปรารถนาประการแรกนี้เองที่ฉันได้รับ ซึ่งคือการนำความรื่นรมยินดีไปสู่ผู้คนนับล้าน ผ่านทางผลงานของตนเอง ความปรารถนาที่เหลือตามมาอย่างน่ามหัศจรรย์ทีละรายการรายการ พอปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตา ฉันก็ขีดฆ่าออกจากรายการ ดังนั้น ตอนนี้เป็นตาของคุณแล้ว ที่จะใช้พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณ เพื่อทำให้ความปรารถนาของคุณปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตา เมื่อเริ่มต้นวัน ให้นำรายการสิบสุดยอดความปรารถนาที่คุณได้ทำไว้แล้วขึ้นมา อ่านแต่ละประโยคและแต่ละความปรารถนาในรายการของคุณ และใช้เวลาหนึ่งนาที นึกจินตนาการหรือนึกภาพว่าคุณได้รับความปรารถนานั้นแล้ว รู้สึกสำนึกรู้คุณให้มากเท่าที่จะทำได้ ราวกับคุณได้รับแล้วตอนนี้ นำรายการความปรารถนานี้ติดตัวไปด้วยในวันนี้ โดยใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ ใช้เวลาอย่างน้อยสองช่วงนำรายการออกมาอ่านให้ละเอียด และรู้สึกสำนึกรู้คุณแต่ละรายการให้มากเท่าที่จะทำได้ ราวกับคุณได้รับแล้ว ถ้าอยากให้ความปรารถนาของคุณเป็นจริงเร็วขึ้น ฉันอยากแนะนำอย่างยิ่ง ให้คุณพกรายการความปรารถนาติดตัวไป ไว้ในกระเป๋าสตางค์ จากวันนี้เป็นต้นไป และมีเวลาเมื่อไรก็เปิดออกอ่านให้ละเอียด และรู้สึกสำนึกรู้คุณในแต่ละรายการให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อความปรารถนาใดปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาคุณ ให้ขีดฆ่าข้อนั้นทิ้งไปจากรายการ และเพิ่มความปรารถนาอื่นๆลงไป และถ้าคุณเป็นแบบฉัน แต่ละครั้งที่ขีดฆ่าความปรารถนาหนึ่งทิ้งไปจากรายการ คุณจะน้ำตารื้นด้วยความยินดี เพราะสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้แล้ว โดยผ่านพลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณ ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข ยี่สิบสอง ต่อหน้าต่อตาคุณ หนึ่ง คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต โดยทำรายการสิ่งดีๆสิบอย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบ ให้กล่าวว่า ขอบคุณ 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 และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณ สำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สอง เมื่อเริ่มต้นวัน ให้นำรายการสิบสุดยอดความปรารถนาที่คุณได้ทำไว้แล้วขึ้นมา สาม อ่านแต่ละประโยคและแต่ละความปรารถนาในรายการของคุณ และใช้เวลาหนึ่งนาที นึกจินตนาการหรือนึกภาพว่าคุณได้รับความปรารถนานั้นแล้ว รู้สึกสำนึกรู้คุณให้มากเท่าที่จะทำได้ สี่ นำรายการความปรารถนานี้ติดตัวไปด้วยในวันนี้ โดยใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ ใช้เวลาอย่างน้อยสองช่วงนำรายการออกมาอ่านให้ละเอียด และรู้สึกสำนึกรู้คุณในแต่ละรายการให้มากเท่าที่จะทำได้ ห้า ก่อนหลับไปในคืนนี้ ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่ง และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณ สำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้